ครับ สวัสดีครับนี่จะใช่ไหมครับวันนี้นำเสนอตรวจเช็คซ่อมตู้เย็นเล็กนะครับ ปัญหาเสียบปลั๊กแล้วไม่เย็นนะครับ ของร้านกาแฟนะครับ นี้นะครับ อาการประมาณนี้ ตัวนี้ห่ออยู่เป็นบาน กระจกนะครับ ไม่เย็น ใช่ไหมวัดโอห์มโอห์มปลั๊กให้ดูกันนะครับ ตั้งมัลติมิเตอร์นะ ตัวนี้คูณหนึ่งนะครับ แล้วก็วัดโอห์ม ก็คือเราวัดโอห์มดู ตัว พี ที ซี Start ตัวนี้นะ คอมเพรสเซอร์ก็เบอร์นี้นะครับ คิว ดี สามศูนย์ เอช จี เนี่ยครับ เพราะว่ามันมันเล็กมันอะไรถอดลำบากนะครับ ก็วัดโอห์มข้างนอกเลย แป๊บนึงโอเควัดโอห์มนี่นะฮะตรงปลั๊กนะครับ เอ ซี ได้ประมาณสิบแปดโอห์มหรือยี่สิบโอห์มนะครับตั้งคูณหนึ่งนะครับ โอเคแล้วก็จับกระแส ตรงสายไฟสีขาวนี่นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กดูนะครับ โอเคอ่า กระแสขึ้น ศูนย์จุดสอง นะครับเมื่อกี้ไม่เกินสตาร์ทไม่เกินห้าแอมป์ คอม run ไม่ได้นะครับ อาการเหมือนลิ้นมันติดหรืออะไรสักอย่างนะครับเนี่ย นี่คือสตาร์ทไม่ออกนะครับ ยังไงขอ เช็คตัว ตัวนี้สังเกตตัวนี้ ตัว overload นี้จะร้อนนะครับ overload ตัวนี้จะร้อนจับดูแล้ว โอ พี ที ซี ก็มีนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวช่างแมวจะวัด ตัวสตาร์ทนิดหนึ่งเดี๋ยวเอาฝาครอบออกก่อนวัดดูขดลวดนิดหนึ่งนะครับว่าโอห์มเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยววัดดู overload นิดนึง overload ก็ร้อนนะ ครอบขึ้นนะ overload ไม่ตัด พี ที ซี เมื่อกี้ก็วัดแล้วนะครับแต่ว่าเรามาวัดข้างนอกอีกทีหนึ่ง อ่า พี ที ซี ก็มีโอห์มนะครับ ออกมาสิบห้าโอห์มได้ซ้ำ ลวดนิดนึง common วัดนี่สตาร์ท สตาร์ทกับ run ก็มีโอห์มนะครับ อยู่ประมาณห้าสิบหกสิบ หกสิบเจ็ดสิบโอห์มอยู่ ก็ common common กับ run นะครับ ห้าสิบโอห์มอยู่ โอห์มมีนะฮะแต่คอมสตาร์ทไม่ออกนะครับ โอเค การนี้เหมือนคอมเพรสเซอร์มีปัญหานะครับ เดี๋ยวลองปล่อยน้ำยาออกก่อนนะครับแล้วนั่นดูอีกที ลองให้ run ตัวเปล่าดูนะครับเดี๋ยวดูกันน้ำยามีแล้วนะ น้ำยาก็หนึ่งสาม ซี เอ มั้ง น้ำยามีนะครับ อาจจะวางที่แคบแล้วระบายความร้อนไม่ได้หรือเปล่า น้ำยาก็มีนะครับ ครับผม อ่าโอเคแล้วก็เสียบปลั๊กอีกทีนะครับ โอห์มอะไรมีนะครับ อืมก็ยังเหมือนเดิมนะครับโอเค โอเคก็สตาร์ทออกเองนะครับก็สรุปคอมเพรสเซอร์เสียนะครับตอนนี้ สตาร์ทอะไรมีปกติ ก็สรุปต้องเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ใหม่นะครับโอเค เอาละยังไงก็ช่วยตาม subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับ เนื่องจากเราปล่อยน้ำยาและ run ตัวเปล่าแล้วก็ยังสตาร์ทไม่ออกนะครับ ก็คอมเพรสเซอร์เสียนะครับ คอมน็อกนั่นเอง คือลิ้นติด แต่กระแสแอมป์ไม่เกินนะครับ overload เลยไม่ตัดนะครับไม่ถึงห้าแอมป์